เริ่มเตรียมแปลงผัก
ไปเตรียม
เอากันนั่นเดี๋ยวคนเตรียม
คนถ่ายคลิปปากแดงแน่ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าหน้าก่อน
ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ ใส่ รดผัก อันนี้มีการเพาะบักอัน
มันถอนมามันหลายต้นมันถอนมา
นี่ใส่ <laughs> ใส่กระถางไว้ด้วย
เออ แล้วก็ไปลงหลุมตัวมันตัดก้นหรือเปล่าว่าได้ตัดก้นนะ
<laughs> บ่ ต้นไม้กำลังงาม
เออมา
ป้าแต๋วพาไปดู ข้าวที่ปลายนา อันนี้ที่มาถอนไว้วันนั้น แปลงผัก จะทำแปลงผักคะน้า ต้นพริกพริกพริกต้นเก่ากำลังเป็นดอก ฉีดฮอร์โมนไข่ ดูป้าแต๋วป้าแต๋วเนอะข้าว ไม่เห็นมือนี่แล้วเหลืองคักเนาะ
ครั้งนี้บ้านแล้วเลย
เนอะแล้วมันบ่ลงแหมกูเนอะตอนไหน อันมันเปียกมันบ่เปียกมันแห้ง
อืมติด มานำ
หักหักเบิ่งหัก
โอ้ยมันหักอยู่แล้วเนาะ มันคืนเวลานั้นเขาก็ได้เกี่ยวเลี้ยมได้ล่ะ
อืม ลมโยก เนี่ยตรงเนี่ย
นั่นคืนมากคือเก่า
อืม ห่วงใยอยู่
มันเป็นข้างหน้าไหมแบบนี้ดินมันหลวม
อืม
มีกายน้ำบ่แห้งที่นี่น้ำแห้งอยู่เด้
อืมปีปีนี้แดดแห้ง
ถอยดิ
ไอ
เอาไอ้นาบเขาถ้าแดดมันน้ำค้างเบิดแล้วเขาต้องเน้นลงเยอะๆมันบ่หักดอก
อันนี้กดไหม ไม้เนื้อข้าวรุ่นใหม่นะคะ แต่ก่อนทำด้วยไม้ไผ่ อันยาวๆ แต่สมัยนี้ใช้รถเกี่ยวก็เลยเนอะแต่ข้างคันนา
เอามึงค่ายถุงยามให้กูเนี่ยเอากูจะพัฒนาร้อนตรงเต็งตรงเต็ง